بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความรักความเมตตาความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ทุกท่านที่เคารพครับ วันนี้มี ผู้ถาม มาทางสำนักจุฬาราชมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของ เวลาในการที่จะ เริ่มถือศีลอดสำหรับเดือนรอมฎอน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าการจุดเริ่มต้นของการถือศีลอดนั้นเริ่มขึ้นจากการที่ฟยัสซอดิก หรือช่วงที่มีการอาซานมีการอาซานละหมาดซุโบฮ์เมื่อไหร่ นั่นก็หมายถึงเราจะต้องงดการกินการดื่ม นะครับพร้อมทั้งเราต้องเนียดก่อนหน้านั้นแล้วสำหรับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ทรงตรัสว่ากุลูวัชรบูฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยติลอัสวะดิมินัลฟัจร ซุมมะอะติมมุสซิยามอิลัลไลล และสู่เจ้าทั้งหลายจง กินและดื่ม จนกว่าจะ มีความชัดเจน ระหว่าง ด้ายสีขาวจากด้ายสีดำ สำหรับคำว่าด้ายสีขาวกับด้ายสีดำนั้น บรรดาซอฮาบะห์ก็ก็มีความเข้าใจเหมือนกับที่เราหลายๆคนเข้าใจครับคือซอฮาบะห์ได้เอาด้ายสีขาวแล้วก็ด้ายสีดำเอาไว้ใต้หมอน เพื่อถึงเวลาในช่วงเช้าก็จะจับเอาขึ้นมาดู นะฮะก่อนที่แสงอรุณจะขึ้นจับเอามาขึ้นมาดูเพื่อที่จะ ได้รู้ว่าได้เวลาแล้วหรือยัง ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะ รู้ได้จนกระทั่งซอฮาบะห์ก็ไปถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลบอกว่าแหม ท่านนี้เป็นคนที่มี ท้ายทอยที่กว้างเหลือเกินนะซึ่งหมายถึงเป็นผู้ที่ ไม่ค่อยใช้สติปัญญา แต่ท่านรอซูลก็ได้อธิบายว่าคำว่าค็อยตุลอับยัดก็หมายถึงเวลากลางวันหมายถึงว่าแสงอรุณขึ้น จนกว่าแสงอรุณจะขึ้นแล้วก็คำว่า ค็อยตุลอัสวัดเนี่ยก็หมายถึงในช่วงเวลากลางคืนก็คือเราสามารถที่จะรับประทานอาหารได้ ถ้าหากว่าแสงอรุณยังไม่ขึ้น ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การบอกเวลา นะครับในการเริ่ม การถือศีลอดนั้น ก็จากการอาซาน โดยที่ในสมัยของท่านรอซูลมีการอาซานสองครั้ง ครั้งแรกเป็นอาซานของท่านบิลาล และครั้งที่สองเป็นอาซานของท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอุมมักตูม ดังที่ได้มีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรและพระนางอาอิชะห์บอกว่า อินนบิลาลันยุอัซซินุบิไลลันบิไลลินฟะกุลูวัชรบูฮัตตาตัสมะอูอาซานอิบนีอุมมักตูม บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี พระนางอาอิชะห์และก็ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้บอกว่าแท้ที่จริงบิลาลนั้นเขาจะอาซานในตอนกลางคืน ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงกินและดื่ม จนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้ยินการอาซานของอับดุลลอฮ์อิบนีอุมมักตูม ตรงนี้ทำให้เราได้รับรู้ว่าการอาซานของในในสมัยของท่านรอซูลนั้นมีอยู่สองช่วงช่วงที่หนึ่งก็คืออาซานโดยท่านบิลาลซึ่งเป็นการอาซานเป็นการอาซานเพื่อที่จะเตือนให้กับ บรรดามุสลิมินในมะดีนะห์ ตื่นขึ้นมา ในการที่จะมามา ทานอาหารซุฮูรกัน นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีการอาซานอีกครั้งหนึ่งเมื่อแสงอรุณขึ้น โดยการเป็นการอาซานของท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอุมมักตูม เมื่อได้เมื่ออาซานปั๊บ ก็เป็นอันว่าจำเป็นจะต้องงดอาหารงดเครื่องดื่มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ทำการถือศีลอด ทีนี้มีหะดีษของท่านอบูฮุรอยเราะห์ที่รายงานโดยอบูฮุรอยเราะห์บอกว่า อิซาซะมิอะอะฮัดกุมอันนิดาอะวัลอินาอุอะลายะดิฮิ ฟะลายะดะอะฮูฮัตตาฟะลายะดะฮุฮัตตายักดีฮาญะตะฮู รอวาฮุดารุกุตนีอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าถ้าหากว่าท่านทั้งหลายได้ยินเสียงอาซานแต่ไม่ได้บอกว่าเสียงอาซานของใคร นะครับได้ยินเสียงอาซานและภาชนะยังอยู่ในมือ ท่านทั้งหลายท่านก็จะจะอย่าไม่ต้องไปวางมันจนกว่าท่านจะทำให้เรียบร้อยก็หมายถึงจะกินหรือจะดื่มก็แล้วแต่ให้เรียบร้อยเสียก่อน บันทึกโดยท่าน ดารุลกุตนี ตาม เงื่อนไขของท่านอิหม่ามมุสลิม ก็เป็นหะดีษที่ถูกต้องเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เช่นเดียวกัน ก็มีคนสงสัยว่าอ้าว หะดีษสองหะดีษนี้มันจะเป็นหะดีษที่มีการค้านกันในเนื้อหาหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราดูเผินๆค้านกันในเนื้อหา แต่ทำอย่างไร ที่จะให้ทั้งสองบทหะดีษทั้งสองบทเนี่ย ให้มันเป็น สิ่งที่ สามารถที่จะนำเอามาปฏิบัติได้ทั้งสองหะดีษเพราะเป็นไปไม่ได้หะดีษที่รายงานโดยถูกต้องทั้งสองหะดีษเลยเนี่ยเราจะไปทิ้งหะดีษหนึ่งแล้วก็ทำอีกหะดีษหนึ่งไม่ได้เราจะต้องใช้ ทั้งสองหะดีษในการนำเอามาปฏิบัตินี่เป็นหลักการของของเอ่อสิ่งที่นักวิชาการได้ได้นำเสนอเอาไว้ ดังนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องมีการมีการ หาความความเหมาะสมในการที่จะนำเอาหะดีษทั้งสองเนี่ย เอามาใช้ได้ทั้งสองหะดีษ ซึ่งวิธีการ ก็คือประการแรกเราก็จะดูว่า หะดีษใดหะดีษหนึ่งเป็นหะดีษที่ถูกต้องแล้วอีกหะดีษหนึ่งไม่ถูกต้องไหมก็หมายความมีแข็งแรงที่ความแข็งแรงที่ต่างกันหรือไม่ ถ้ามีก็เอาหะดีษที่แข็งแรงแล้วก็ทิ้งหะดีษที่อ่อนแอก็คือทิ้งหะดีษใดแต่ทั้งสองหะดีษนี้แข็งแรงทั้งคู่เลยเพราะรายงานโดย ผู้ที่รายงานที่ถูกยอมรับและเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องมาดูน้ำหนักของมันว่าจะทำอย่างไร ในการที่จะนำเอามาใช้นักวิชาการก็บอกว่า ในเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องมาดูว่าคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดเอาไว้ ทั้งสองหะดีษเลย หะดีษแรกบอกว่าบิลาลนั้นจะบังในตอนกลางคืน หะดีษที่สองบอกว่าถ้าหากได้ยินเสียงบังแล้วก็อย่าเพิ่งถ้ามีมีอาหารอยู่ในมือก็อย่าวางกินไปสักกินไปจนกว่าจะเอ่อ เสร็จเรียบร้อย เราเอาสองหะดีษนี้เข้ามาประมวลหากันโดยนักวิชาการเขาก็ประมวลเขาบอกว่า หะดีษของบิลาลเนี่ย ที่ที่รายงานโดยพระนางอาอิชะห์แล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์อิบเนอุมัรเนี่ย เป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนอธิบายอย่างชัดเจนในหะดีษของอบูฮุรอยเราะห์ เพราะในท้ายหะดีษที่รายงานโดยพระนางอาอิชะห์และอับดุลลอฮ์อิบเนอุมัรเนี่ยบอกว่าจนกว่าจะได้ยินหมายความว่าเมื่อได้ยินการอาซานของบิลาลก็กินก็ดื่มกันไปจนกว่าจะได้ยินการอาซานของอับดุลลอฮ์อิบเนอุมมักตูม ก็แสดงว่าที่นบีบอกว่าเมื่อได้ยินการอาซานก็จงกินจงดื่มมันก็เข้ากับหะดีษ ของพระนางอาอิชะห์ ก็คือเป็นการอาซานของ ท่านบิลาล นั่นย่อมหมายความว่า ฟะยัดซอดิกยังไม่ขึ้น เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่ท่านพูดอย่างนี้แสดงว่าท่านรู้ว่าการอาซานอันนี้เพราะบอกว่านิดาไม่ได้เจาะจงว่าการ บอกว่าใครเป็นการเจาะไม่ได้เจาะจงบอกว่าเป็นการเรียกร้องก็หมายถึงการอาซาน ก็ให้ถือว่า เป็นการอาซานของบิลาล ถ้าเป็นอย่างนี้ เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองหะดีษก็คือถ้าหากว่าเรายังได้ยินการอาซานของบิลาลเราก็กินเราก็ดื่มแต่ถ้าเมื่อใดที่ได้ยินการอาซานของอับดุลลาห์อิบนีอุมมักตุมก็จำเป็นที่จะต้องงดการกินการดื่มและเมื่ออาหารที่ตกค้างอยู่ในปากถ้าเป็นการอาซานของอับดุลลาห์อิบนีอุมมักตุมก็จำเป็นที่จะจะต้องคายออกมา มิฉะนั้น ก็จะถือว่าเขาผู้นั้นน่ะ การถือศีลอดของเขาในวันนั้นใช้ไม่ได้เป็นการทำให้ เสียการถือศีลอดเพราะอาหารที่กลืนเข้าไปหลังจากฟายัสซอดิกขึ้นแล้ว ในสมัยของท่านรอซูลบังกันสองหนแต่ในบ้านเราบังกันครั้งเดียวอาซานกันครั้งเดียวบอกเวลาครั้งเดียวก็คือเวลาของซุโบฮ์ ดังนั้น เรา ถ้าเรามั่นใจว่าการอาซานของมุอัซซินที่อาซานที่มัสยิดของเราที่ละแวกบ้านเรานั้นเป็นการอาซานที่ตรงเวลาชัดเจนซึ่งก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่าได้อาการอาซานนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนเขาก็จะดูปฏิทินแล้วก็ตั้งเวลากันอย่างชัดเจนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการผิดพลาดขึ้นมา ก็แสดงว่าการอาซานของบ้านเราที่บ่งบอกถึงเวลาซุโบฮ์นั่นหมายถึงเวลาที่เราจำเป็นจะต้อง ถือศีลอดเริ่มการถือศีลอดไม่สามารถที่จะกินจะดื่มได้อีกต่อไป ถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะถือศีลอดได้อย่างมั่นใจ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การถือศีลอดของพวกเราเป็นการถือศีลอดที่ ได้ถูกตอบรับจากพระองค์ และขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความเมตตา ประทานการอภัยโทษและประทาน การยกเลิกในการที่จะลงโทษด้วยไฟนรก วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์